ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่เสียภาษีนะบอกก่อน ตั้งแต่สมัยราษฎรคณะราษฎรจนถึง สิ้นสุดสมัยรัชกาลที่9เนี่ยไม่เสียภาษีผมถามว่าทำไมคณะราษฎรถึงไม่ให้เสียภาษี ผมถามพี่ก่อน พี่ว่าทำไมคณะราษฎรถึงไม่ให้เสียภาษีในทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เพราะอะไรฮะ
เพราะตัวเองเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นแล้วก็เสียประโยชน์ของตัวเอง
ถูกครับ เพราะว่าคณะราษฎรมีความต้องการที่จะฮุบทรัพย์สินนั้นมาเป็นของตัวเอง จึงออกกำหนดไว้ก่อนขั้นต้นล่วงหน้าเลยว่าไม่ต้องเสียภาษี ปัจจุบันเสีย เพราะใครรู้ไหม ในหลวงบอกไม่ได้เสียภาษีเหมือนทั่วไป จบเลยครับ ไอ้วัดพระแก้วอ่ะ คุณก็วัดพระแก้วเมื่อก่อนตอนมาเที่ยวอ่ะเงินสดเน้นๆเนี่ย ไม่เสียภาษีด้วยนะ เดี๋ยวนี้เสียครับเงินรายได้ทั้งหมดถูก